อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน พาเราไปออกกำลังกายนะคะ ย่างย่าง ย่างรอบหนึ่งแล่นสามรอบวันนี้จัดไปสี่รอบนะคะทุกคน อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นสวยๆ เมื่อคืนนี้ อ่า ที่เขามีปาร์ตี้อเมริกันค้านะคะทุกคนเขาก็จะจัด อ่าวันเสาร์ของ วันเสาร์แรก อ่าของเดือนมิถุนายนนะคะ ของทุกปีนะคะทุกคน เสียงดังจนว่ามามามาฮอดบ้านข่อยเลยค่ะทุกคนเสียงดนตรี แต่ข่อยมาท่องเที่ยว ตอนนั้นน่ะพ่อใหญ่ก็พาข่อยไปนะคะ รถอเมริกันค้าเขาก็จะเอามา อ่าชุมนุมกันเป็น โอ้ยเกือบเกือบห้าหกร้อยคันเลยค่ะทุกคน เป็นเลินเป็นอ่าเดินกว้าง ใหญ่มากเลย เดี๋ยวค่อย อ่า อ่า คุยกันต่อนะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวให้ออกกำลังกายครบอ่ะ สี่รอบก่อนนะคะรอบแรกก็จะเดิน รอบสองรอบสามรอบสี่ก็จะวิ่งนะคะ เบิ่งค่ะทุกคน ธรรมชาติป่าสวีเดน สวยงามอากาศสดชื่น ไร้มลพิษนะคะ ฟังเพลงเบาๆ <laughs> I just call to say I love you. บรรยากาศเงียบสงบไหมคะทุกคน มื้อนี้บ่มีแดดเด้อค่ะ ตอนเช้าแต่ว่าอาจจะมีตอน สายๆนะคะ นี่ค่ะหม่องนี้ก็จะเป็นสามแยก ที่ข่อยวิ่งมาฮอดจุดนี้แล้วข่อยก็ อ่า กลับ ถือว่าหม่องฮอดหม่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งรอบหมายถึงว่าไปกลับนะคะทุกคน อันนี้ก็คือทางไปซอดหมู่บ้านนะคะทางเส้นเนี่ยไปซอดหมู่บ้าน นะคะหมู่บ้านที่ข่อยอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็จะ ออกไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งอีก หม่องนี้ก็จะเข้าป่าลึกนะคะ นั่นแหละแต่ว่าไปอีกประมาณ อ่าสี่ห้าโลก็จะมี มีบ้านนะคะอยู่ในป่า ที่ข่อยเคยบอกว่ามีอ่าคนอพยพมาอยู่แต่ตอนนี้นะข่อยก็บ่เห็น ช่วงนี้ก็บ่เห็นเพิ่นแล้วล่ะค่ะ หรือว่าเพิ่นอาจจะย้ายหนีก็บ่รู้จัก เบิ่งเด้อค่ะป่าเห็ดข่อย ไปค่ะเฮาย่างเฮาย่างกลับ ย่างกลับ รอบถือว่าเป็นรอบหนึ่งนะคะ ย่างมาฮอดนี่แล้วก็ย่างกลับถือว่าเป็นรอบหนึ่งแล้วรอบที่สองเขาก็ วิ่งนะคะ ข่อยออกกำลังกายด้วยด้วยจานหมุนน่ะ ข่อยเจ็บท้องน้อยค่ะทุกคนเอ้ยบ่แม่นเจ็บท้องเจ็บพุงนะคะ แต่ว่าข่อยก็ออกอ่าแค่ห้าครั้งละห้านาทีแล้วก็พัก พักเป็นสิบนาทีแล้วค่อยค่อยหมุนอีกจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราออกมาแล่นออกมาย่างจั่งซี้เราก็ได้อ่า สัมผัสบรรยากาศอากาศนะคะ อ่าเฮ็ดจานหมุนอยู่บ้านนะก็เฮ็ดอยู่ในห้องนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็พยายามดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าข่อยมีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าก็ เคยเว้าให้ฟังแล้วแหละแต่บ่บ่เว้าอีกดอกเดี๋ยวจะดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีขึ้นนะคะทุกคน ช่วงที่ข่อยอ่าเริ่มเฮ็ดงานอยู่บ้านพักคนชรา ข่อยก็กินข้าวบ่ค่อยได้นะคะแต่ตอนนี้นะก็ก็ดีขึ้นนะคะปรับตัวได้แล้วนะคะก็จะ อ่าน้ำหนักก็อาจจะขึ้นแน่จักหน้อยแล้วล่ะค่ะ ช่วงนั้นเนาะข่อยคิดว่าข่อยลด สี่กิโลพุ่นแหละ แป๊บเดียว นะคะภายใน สองอาทิตย์ให้ว่าจ่อยขนาดเลย สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน ฟังเพลงเบาๆเดินคุยไปด้วยนะคะ ถ้าเราออกกำลังกาย ถ้าเราฟังเพลงไปนำ อ่า คือมันก็จะสุนทรีนะคะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าเราอาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงอ่านกปานใดเพราะได้ยินเสียงดนตรีนะคะ นั่นแหละ ทุกคน อีกครึ่งรอบรอบสุดท้าย แปด ขากลับย่างเอา ทุกคนอายุหลายแล้ว เขาจะออกกำลังกายหักโหมไม่ได้นะคะ นะคะในรอบสุดท้ายนะคะขากลับก็จะเดินเอานะคะ แต่ว่าหัวใจสูบฉีด แล้วปอดเขาก็ขยายนะคะถ้าเขาแลนออกกำลังกายด้วยการเดินเร็ว แล้วก็วิ่ง วิ่งจ็อกกิ้ง จะขยายอ่าปอดแล้วก็หลอดเลือดไปสูบฉีดหัวใจดีขึ้นนะคะสำหรับคนมีโรคประจำตัว รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายวันละนิดนะคะทุกคนไปค่ะย่างกลับสี่รอบนี่ยังว่ายังว่าได้จิบน้ำเลยค่ะทุกคน น้ำก็ให้มาแค่นี้แหละค่ะคันเอามาเต็มมันก็จะหนักนะคะ จิบแค่นี้ก็พอค่ะทุกคน แก้เมื่อย วันนี้ก็ย่างเหยาะๆกลับบ้านนะคะทุกคน วันนี้สี่รอบ ทุกคนบรรยากาศดีดีทุกคนขอขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ อ่าเขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้ข่อยนะคะ เพราะว่าช่วงอ่าสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนก็รู้นะคะว่าเป็นแบบใดนะคะ <laughs> แต่ก็ อ่าดีใจมีความสุขนะคะที่มี เอฟ ซี เข้าใจชีวิตของมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็ อ่าชอบตัวตนของมาดาม อ่าชอบตัวตนของข่อยนะคะ ข่อยเป็นคน อ่าคิดแบบใดข่อยเว้าแบบนั้นนะคะข่อยบ่แม่นคนตอแหลทุกคน แล้วข่อยก็บ่แม่นคนที่จะ เว้าเอาดีใส่เจ้าของนะคะข่อยเว้าทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่าเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน นั่นแหละ คนที่บ่เข้าใจ จิตใจเขาก็บ่คือกันกับเฮานะคะแต่ละคนก็ เอ่อร้อยพ่อพันแม่นะคะ <laughs> ใจเขามาชอบเฮาทุกคนน่ะก็คงจะเป็นไปบ่ได้นะคะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเฮาก็ อยู่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันของเฮา ไปคือเก่า นั่นล่ะค่ะ แต่ข่อยก็เน้นย้ำตลอดว่าข่อยเป็นคน อ่าพูดเรื่องจริงมาตลอดนะคะ บ่ได้อ่าปอลอเราบ่ได้ อ่าที่จะมาเว้า ชักแม่น้ำทั้งหามาอธิบายอันนั้นอันนี้แล้วแต่ผู้ใดจะเข้าใจบ่เข้าใจเพราะตัวตนที่แท้จริงของเฮา เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ใครจริงใจมาก็จริงใจกลับใครตอแหลมาเฮาก็เลิกคบไปนะคะ นั่นแหละ นะคะง่ายๆ ทุกคนใบขามอ่อนน่ะยังยังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่า ข่อยว่ามีปลาต้มใส่นะคะนี่เขาบอกว่า สมสมดีดีถ้าต้มสมใส่ใส่ปลานะคะทุกคน ข่อยอยากกินปลานะคะแต่ว่าข่อยซื้อปลาทูมาลวดที่แล้วเฮ็ดน้ำยาขนมจีน พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วจม ข่อยเลยรำคาญ วันนี้ข่อยคิดอยากกินต้มปลานิลนะคะ เดี๋ยวคันได้เข้าไปร้านไทยช็อปร้านเวียดนามน่ะจะซื้อ ปลานิลแช่แข็งมาจากตัว แล้วมาต้มต้มข้างนอกบ้านบ่ให้บ่ต้มในบ้าน นะคะ นั่นแหละ ค่ะทุกคน รอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วฮอดบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะที่ ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ นั่นแหละธรรมชาติบ้านๆติดป่า นะคะทุกคน ทุกคนเคยมีเรื่องเศร้าบอกให้ทุกคนฟัง เมื่อวานนี้ อ่าแขกที่มาซื้ออ่า ซื้อต้นไม้พ่อใหญ่ก๋อยเพื่อนบ้านนะคะ แล้วไก่ข่อยไก่โจรน่ะมันก็ขันมันก็ฮ้องอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกคน แม่นบ่มีคนมันก็ฮ้อง แล้วทีนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยถามถามแขกที่มาอ่าซื้อต้นไม้มาชมต้นดอกไม้พ่อใหญ่ก๋อยว่ามีคนอยากได้บ่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าอยากได้เอาอยู่ว่าซั่น พ่อใหญ่ก็เลยเอาจับให้เพิ่นทุกคน ข่อยละคิดฮอดบัดนี้บ่ได้ยินเสียงไก่โจร ฮ้องแล้วเด้บ้านเนี่ย มันก็เลยเป็นเงียบๆนะคะตื่นขึ้นมาบ่ได้ยินเสียงไก่โจรเฮาเคยได้ยินทุกมื้อแม่นบ่ทุกคน นั่นแหละ ข่อยเลยถามพ่อใหญ่ว่าเพิ่นน่ะเอาไปหยัง ข่อยว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปให้อ่า อ่าคนงานที่มาจัดสวนให้เพิ่นที่มาอ่าทำงานทาสีให้เพิ่นว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละข่อยเลยคิดว่า คนที่มาทำงานทาสีน่ะอาจจะเป็นคนไทย <laughs> นั่นแหละแต่ว่าข่อยก็คิดซื่อๆดอกเพราะว่าคนน่ะประเทศสวีเดนนี่เขาน่ะจะบ่ อ่าอยากได้ไก่โจรนะคะทุกคนคันเขาบ่เอาไปอ่าต้มซุปต้มหยังสิเขาก็จะบ่อยากได้ นั่นแหละเขาเลยคิดว่าเพิ่นน่ะต้องมีคนงานทาสีน่ะเป็นคนเอเชียมา อ่าอันนี้เพิ่นเลยสิเอาไปให้ ข่อยเลยอ่าคิดเหลือโตนไก่โจรข่อยนะคะ นั่นแหละ เพราะว่าถ้ามันฮ้องฮ้องมันก็ฮ้องย้านเพื่อนบ้าน อ่า รำคาญอิหยังซี้ล่ะตามจริงแล้วน่ะเพื่อนบ้านอ่าทางนี้เพิ่นน่ะเป็นคนน่ะหูตึงเพิ่นต้องใช้เครื่องฟังนะคะเพิ่นบ่ได้ยินดอกเสียงไก่อะฮ้องแล้วก็พ่อใหญ่ก๋อยเลาก็หูตึงคือกันเลาก็บ่ได้ยิน นะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่น่ะเลาน่ะย้านย้านคนอื่นรำคาญ นะคะทุกคน ทุกคนมาเบิ่งผักข่อย มื้อนี้ข่อยก็จะหว่านผักอ่าคะน้า นะคะ เบิ่งอันมันฝรั่งพ่อใหญ่ก็งามแล้วนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวประมาณกลางเดือน หรือสิ้นเดือนนี้นะผักก็จะเติบโตก็จะงามแล้วล่ะค่ะทุกคนเพราะว่าเดือนบางหันน่ะมันอากาศหนาวนะคะ มันก็เลยว่าอันนี้ ทุกคนคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย